บอกเลยว่าเรื่องนี้โหดจริงๆนะคะ ตำรวจเนี่ยตามรวบนักท่องเที่ยวชาวจีนคนหนึ่งคุณผู้ชม
ค่ะ
ที่เขาก่อเหตุฆาตกรรมสาวประเภทสองที่พัทยานะคะ ที่บอกว่าฆ่าอย่างโหดเหี้ยมเนี่ยก็คือกรีดหน้าอก ควักหัวใจและปอดของสาวประเภทสองออกมาเล่น
โอ้
หลังจากที่โมโห เพราะสาวประเภทสองคนนี้ไม่ยอมมีเพศสัมพันธ์ด้วยค่ะ แล้วก็ยังถีบเขาตกเตียงแต่ว่ามีสิทธิ์ที่จะไปฆ่าเขาแบบนั้นหรอ
อืม โอ้ แล้วทำไมวิธีโหดร้ายขนาดนี้อะถ้าพลั้งมือ
โอ้โห
เอ่อ อาจจะบีบคอหรือว่าอะไรแบบนี้
ค่ะ
อย่างที่เป็นข่าวเนี่ยนะ อยู่ อยู่ในข่าวเนี่ยคุณผู้ชม มันก็น่ากลัวระดับหนึ่งแล้วนะแต่อันนี้อีกฝ่ายเสียชีวิตแล้ว
ค่ะ
คุณยังเอามีดไปกรีดอกเขาเพื่อควักหัวใจเขาออกมาเนี่ย โอ้โฮจิตใจทำด้วยอะไรอะ
เนี่ย ถึงบอกว่ามันเป็นอะไรที่โหดมาก แล้วก็ต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
ค่ะ
เนี่ยนะคะ ทางตำรวจสภ.เมืองพัทยาก็ตามไปจับกุมตัวนายถงหยวนฟู่ค่ะ อายุ สี่สิบสอง ปี เป็นชาวจีน ไปจับกุมที่สนามบินสุวรรณภูมิเลยตอนนั้นน่ะกำลังรอขึ้นเครื่องจะกลับจีนแล้ว
อืม
พอตำรวจจับกุมตัวนะคะ ก็ไม่ได้กลับแล้วตอนนี้
ค่ะ
นำตัวไปดำเนินคดีค่ะ ก็ควบคุมตัวขึ้นรถมาที่โรงพักเพื่อสอบสวนต่อไป หลังก่อเหตุฆ่าโหดนายวรนันท์อายุยี่สิบห้า ปี เป็นสาวประเภทสองนะคะ แล้วพอฆ่าเขาเสร็จปุ๊บ ก็ทิ้งศพหมกไว้ที่ห้องพักชั้นสองในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ย่านพัทยากลางอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี นายถงหยวนเนี่ยให้การผ่านล่ามค่ะว่าช่วงกลางดึก ยี่สิบห้า เมษายน เขาไปเจอกับผู้เสียชีวิตที่หน้า Walking Street ที่พัทยาใต้ แล้วก็จ้างผู้เสียชีวิตบอกว่ามา entertain เขาหน่อย
อืม
จ้างมาในราคา แปดพัน บาทนะคะ พอมาถึงห้องพักปรากฏว่าผู้เสียชีวิตไม่ขอมีเพศสัมพันธ์ค่ะ นายถงหยวนก็เลยบอกว่างั้นก็ขอคืนเงิน
อืม
แต่ผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาไม่คืน แต่ว่าต่อรองบอกว่างั้นขอแค่ครึ่งเดียวได้ไหม
อืม
จาก แปดพัน ที่ตกลงกันไว้ตอนแรกอ่ะแค่ สี่พัน ได้ไหม
อืม
ก็เลยมีปากเสียงกันนะคะ ผู้เสียชีวิตเนี่ย ถีบนายถงหยวนตกเตียง ด้วยความโมโห นายถงหยวนก็ลากผู้เสียชีวิตมาบีบคอจนแน่นิ่งไป ก่อนใช้กรรไกรแทงแล้วก็กรีดหน้าอก ควักหัวใจและปอดออกมา เพราะอะไรเขาให้การว่าอยากเล่นกับศพ
โอ้ มีอาการทางจิตเภทไหมเนี่ย
จิตใจทำด้วยอะไรเนาะแบบเนี้ยอ่ะต่อจากนั้นก็ได้อาบน้ำแล้วก็นอนกับศพจนรุ่งเช้าอีกวันหนึ่งอะค่ะ
เออ โอ๊ย
แต่ว่าก็ จะอยู่ในสภาพแบบไหนอะคุณผู้ชม เนื่องจากว่ามีการควักหัวใจแล้วปอดออกมาแปลว่าเลือดต้องท่วมเลยใช่ไหม
เออ เขาไม่กลัวเลยเหรอเนี่ย เออ
อ่าแล้วหลังจากนั้นก็กดซื้อตั๋วเครื่องบินทางออนไลน์นะคะ จ้างวินรถจักรยานยนต์ไปส่งที่ท่ารถทัวร์เพื่อไปที่สนามบินสุวรรณภูมิจะขึ้นเครื่องกลับจีน แต่ว่าถูกจับกุมได้ซะก่อนค่ะ
ค่ะ อืม ส่วนเรื่องที่ เอ๊ะ เขาจะมีอาการทางจิตเวชหรือเปล่าเนี่ยนะคะ ก็มีการสอบถามเรื่องนี้เหมือนกัน แต่ว่าเจ้าตัวบอกว่า อืม ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ไม่เคยไปตรวจอะ เออ ก็ไม่รู้ว่ามีอาการหรือเปล่า แต่ว่าเขาบอกว่าอยากจะขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ แต่ตำรวจไม่เชื่อคำให้การค่ะ เพราะว่าจริงๆเราต้องเบลอเนอะ แต่ถ้าเรา ไม่ได้เบลอเนี่ยต้องบอกว่าใบหน้าของนายถงหยวนเนี่ยเต็มไปด้วยรอยถูกข่วนนะคุณผู้ชมเหมือนรอยเล็บรอยอะไรเต็มหน้าไปหมดเลยค่ะแล้วทีนี้พอไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดปรากฏว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาไปที่ร้านขายของ ยี่สิบ บาทนี่ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ค่ะ
ไปเลือกซื้อของในร้านประมาณ สิบสอง นาทีแล้วนี่คือสิ่งที่เขาเลือก
อืม
ดูซิมีอะไรบ้าง
ซื้ออะไรบ้างคะ
ถุงขนาดใหญ่ ซื้อกรรไกรค่ะซื้อถุงดำด้วยแล้วก็มีถุงพลาสติกใสรวมไปถึงสายพลาสติกรัดสายไฟ ซื้อไปทำไม
ซื้อไปทำไมอะ
เออปกติเราจะซื้อแบบนี้ไปทำไมเขาบอกกรรไกรเอามาป้องกันตัวเฉยๆ
ค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมเออน่ากลัวจังเลยค่ะ
เอาตรวจสอบประวัตินายถงหยวนนะคะ เป็นใครมาจากไหน ก็พบว่าเขาเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยผ่านบริษัททัวร์ หลังจากนั้นพอมาอีกหลาย ๆ รอบก็เลยไม่ได้มาผ่านบริษัททัวร์และเริ่มคุ้นเคยกับประเทศไทย
อืม
ก็เดินทางมาท่องเที่ยวด้วยตัวเอง เนื่องจากว่าเขาบอกเขาชอบประเทศไทย แล้วก็รู้สึกว่าบ้านเราเนี่ยปลอดภัยกว่าประเทศอื่น
อืม
ซึ่งการมาไทยครั้งนี้พกเงินสดมาเที่ยว แปดหมื่น บาทนะคะ ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพหรือไม่นะคะ ส่วนในวันจันทร์นี้จะแจ้งข้อหาแล้วก็ส่งศาลดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไปนะคะ ก็คุณคิดว่าประเทศไทยปลอดภัยแต่ว่าสิ่งที่
อืม
นายถงหยวนทำเนี่ยมันทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยไม่ปลอดภัยซะแล้ว
คุณทำอ่ะ เออบ้านเราปลอดภัยก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะมาทำอะไรก็ได้ที่นี่นะคะก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ใช่ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ